じゃ何もできない。
อืม ความจริงอ่ะเขาก็เป็นคนดีนะ มีน้ำใจดี ไม่ทำตัวให้รกกองถ่าย มีอะไรช่วยได้ก็ช่วย
<laughs> ใช่ครับ
ฉันไม่อยากรู้นะว่าเธอกับนายอาร์ตเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ ตั้งนานแล้วครับตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม ครับครับ <laughs> ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วฮะปีตกน้ำ
ทำไงดี
ตายแล้วบกด่าตายเลย
มีอะไรเหรอใหญ่
เออเออเออฟิล์มฮะเออเออ
ผมทำฟิล์มตกน้ำครับ
ฟิล์มเหรอ
ครับ
ฟิล์มอะไรอ่ะ
เออฟิล์มที่ถ่ายตั้งแต่เช้าทั้งหมดนะ
โอ้โหฉันจะเป็นลม
ผมขอโทษครับ
ขอโทษเหรอ แค่ขอโทษเหรอ
ไว้เราถ่ายใหม่ก็ได้ดีครับ
ถ่ายใหม่ได้ยังไงอ่ะนี่มันกี่โมงเข้าไปแล้วตายงานฉันพังงานฉันพังหมด เสียเวลาก็ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเสียเงินไปเท่าไหร่ งานที่ถ่ายมาตั้งแต่เช้าเนี่ยต้องมาพังเพราะคุณน่ะเพราะคุณคนเดียว
มีนอาขอโทษ
บ้าที่สุดเลย เฮ้ย
บกคะ คุณขอรับผิดชอบเองค่ะ
ใช่เซ่ ยังไงเธอก็ต้องรับผิดชอบเอง เธอเอาแฟนมาทำยุ่มย่ามซุ่มซ่ามอย่างเงี้ย ไม่รู้จะเอามาทำไม มาทำงานแท้ๆก็ต้องเกาะแจกันด้วย
ผมขอโทษแล้วจะเอายังไงอีกล่ะทำไมต้องไปว่าถึงมีนด้วย
ก็จะไม่ให้ว่าได้ยังไงอ่ะ มีนาเขาซื้อตั๋วให้เธอมาทำงานฉันพังอ่ะ
มีนซื้อตั๋ว ไม่ไม่ใช่ตั๋วฟรีเหรอ
ตั๋วฟรีเชอะ ถ้าตั๋วฟรีนะฉันก็เอาญาติโกโหติกาฉันมาไม่ดีกว่าเหรอฟรี
ครับทราบแล้วครับ ผมมันยุ่มย่ามซุ่มซ่ามผมมันผิดเอง ผมมันโง่เอง ผมขอโทษ
ไม่ใช่เออระเหยลอยไปลอยมา
จะลอยไปไหนนะมันก็เรื่องของอาร์ต
ก็ใครล่ะขอฉันแต่งงาน
มันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
เกี่ยวสิ ถ้าเราแต่งงานกันน่ะ มีต้องการครอบครัวที่ดีสามีที่เป็นหลักของครอบครัว ไม่ใช่คนประเภทไม่รู้ว่าวันไหนมีกินหรือไม่มีกิน
อ๋อ งั้นทุกวันนี้มีก็เห็นว่าอาร์ตเป็นคนไร้อนาคตงั้นละสิ หรือกลัวว่าอาร์ตจะเป็นแมงดาเกาะมีนกิน ใช่สิคุณมันเก่งนี่ เป็นช่างภาพมือหนึ่งไออาทิตย์มีอะไร นอกจากตัวกับปากกาเก่าๆอันหนึ่ง
มีนว่าพูดกันวันนี้คงไม่รู้เรื่อง พรุ่งนี้ค่อยพูดกันดีกว่า
อ๋อ ได้สิครับ อยากจะพูดกับผมวันไหนเมื่อไหร่ตอนไหน ยังไงก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวลงไปค่ะ อาร์ต มีนจะไปทำงานแล้วนะ
มีน ถ้ากลับมาไม่เจอผม ไม่ต้องเป็นห่วงนะ